สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเรียนกันวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ค่ะ ชั่วโมงที่แล้วนะคะครูบุ้งได้ให้การบ้านหน้า 25 กับ 26 ไปนะคะไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยได้ทำกันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ขออธิบายก่อนนะคะขอทบทวนนิดนึงว่าการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100 แบบไม่มีการทดเนี่ย มีอยู่ 2 ขั้นตอนนะคะ มีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือ บวกนะคะที่หลักหน่วยก่อนเอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อน คำตอบที่ได้คือใส่ที่หลักหน่วย ขั้นตอนที่2นะคะเอาหลัก10มาบวกกันนะคะ คำตอบที่ได้นะคะให้ใส่ที่หลัก10ง่ายๆเลย นะคะเดี๋ยววันนี้จะใช้วิธีการนับต่อไปเนาะทีนี้มาดูข้อ1เดี๋ยวก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าเติมผลบวกก่อนนะคะลูกดูข้อ1นะ70บวก20นะคะ70บวก20หลักหน่วยบวกกันคือ0บวก0เราได้0อยู่แล้วนะคะไม่ต้องนับต่อคือมันได้0อยู่แล้ว70บวก20ทีนี้มาดูขั้นตอนที่2คือหลัก10เนาะ70บวก20 7บวก2นะคะนับต่อไปอีกนะคะ7แล้ว8 9ข้อนี้ตอบ90นะคะ ง่ายไหมข้อ2 40บวก29นะคะเอา0บวก9 0บวก9ได้9ลูกนะคะเพราะว่า0นับต่อให้ถึง9ก็คือ9นั่นแหละนะคะ อันนี้คือหลักหน่วยนะหลัก10ดูนะเอา40บวก20นะคะ ครูบุ้งจะนับต่อจาก4ไปอีก2นะคะ4และ5 6เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ69เราใส่เลข6ที่หลัก10เห็นไหมคะ นักเรียนใส่ตัวเลขให้ตรงหลักด้วยนะคะลูกข้อ3ทีนี้เรารู้แล้วว่าต้องบวกกันที่หลักหน่วยก่อนนะคะขั้นตอนที่1คือหลักหน่วยก่อน และขั้นตอนที่2ค่อยไปบวกที่หลัก10นะคะ ข้อ3 16บวก43 6บวก3เท่าไหร่คะ6และ7 8 9เห็นไหมนับต่ออีก3ก็คือ9 1บวก4 1นับต่ออีก4 1และ2 3 4 5ข้อนี้ตอบเท่าไหร่59นั่นเองนะคะ ข้อ4 45บวก32หลักหน่วยบวกกันคือเอา5บวก2ก่อน5นับต่อไปอีก2คือ6 7เห็นไหมคะ และหลัก10นะคะหลัก10 40บวก30 4นับต่อไปอีก3นะคะ4และ5 6 7ข้อนี้ตอบ77นั่นเองนะคะข้อ5 43บวก36 43บวก36 3บวก6 3นับต่อไปอีก6 3ละ4 5 6 7 8 9นะคะ4ทีนี้หลัก10 4บวก3 4ละ5 6 7ตอบ79นะคะข้อ6 85บวก4 85บวก4ข้อนี้นักเรียนนะคะ บวกที่หลักหน่วยก่อนเหมือนเดิมเลยเอา5บวก4 5ละ6 7 8 9 8ไม่มีตัวบวกนะคะคือหลัก10มีแค่80ก็ใส่เลย89แบบนี้นะคะข้อ7ต่อเลยนะคะ9บวก50 9บวก0ได้9 5ไม่มีตัวบวกแล้วนะคะก็คือ50 59นั่นเองข้อนี้นะคะข้อ8 58บวก31 58บวก31นะคะ8บวก1ก็คือ9 5บวก3นะคะ5และ6 7 8เป็น89และข้อสุดท้ายข้อ9นะคะ40บวก60 0บวก0ได้0นะคะ4นับต่อไป6 4ละ5 6 7 8 9 10ข้อนี้ตอบ100แบบนี้นะคะ เรายังใช้หนังสือเล่มนี้กันอยู่นะคะลูกเป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังใช้หนังสือเล่มนี้ในการทำการบ้านในการเรียนอยู่นะคะลูก หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน100นะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน100มีการทดนั่นเองนะคะ วันนี้ครูบุ้งขอยกตัวอย่างนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะยกตัวอย่างขอเป็นโจทย์ปัญหาแล้วกันนะคะโจทย์ปัญหาบอกว่าบัวเก็บมะม่วงมา18ผลเก็บแตงโมอีก7ผล มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลเอาใหม่นะคะบัวเก็บมะม่วงมา18ผลเก็บแตงโมอีก7ผลมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลนะคะเรามาดูประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือ18บวก7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะแบบนี้เลย ดูวิธีการทำนะคะขั้นตอนที่1นะคะขั้นตอนที่1แสดงจำนวน18กับ7ก่อนนะคะแสดงจำนวน18กับ7ก่อนเห็นไหมคะแบบนี้เลยนะคะขั้นตอนที่2 10หน่วยจัดกลุ่มครบ10ได้1 10เห็นไหมคะ เราแสดงจำนวน18กับ7แล้วทีนี้เรามาจัดกลุ่มให้ครบ10ได้1 10แล้วนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะเขียนแสดงจำนวนการจัดกลุ่มใหม่เห็นไหมคะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะผลที่ได้คือ25มาจากไหน25มาจากไหนมาจาก18นะคะบวก7ทีนี้แสดงจำนวน เราเอาหน่วยเนี่ยไปรวมกันก่อนนะคะ18ให้ครบ เรามีอยู่1 10แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีหน่วยอยู่แค่8แต่ตรงเนี้ย มี7ใช่ไหมคะมี7หน่วยเพราะฉะนั้นเราเอา7หน่วยรวมกับ8หน่วยนะคะให้ครบ1 10ก่อนแล้วจำนวนหน่วยที่เหลือนะคะหน่วยที่เหลือเรามานับกันเลย1 2 3 4 5นะคะเพราะฉะนั้นได้2 10กับ5หน่วยเป็น25นั่นเองนะคะแบบนี้นะคะ นะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบแล้วหาผลบวกดูนะคะเป็นแบบนี้นะคะมีหลักสิบกับหลักหน่วยหน้าตาเหมือนกับการไม่มีการทดเลยเห็นไหมคะ18บวก7นะคะขอยกตัวอย่าง18บวก7ขั้นตอนที่1เนี่ยการบวกในหลักหน่วยก่อนนะคะ8หน่วยกับ7หน่วยเราได้15หน่วยใช่ไหมลูกทีนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจัดกลุ่มครบ10ได้1 10แล้วกับ5หน่วยนะคะเขียนเลข5ในหลักหน่วยแล้วทด1 10ไปที่หลัก10เขียน1ในหลัก10แบบนี้นะคะเขียน1ในหลัก10แบบนี้เลยขั้นตอนที่2ดูนะคะการบวกในหลัก10นะคะการบวกในหลัก10 1 10กับจำนวนที่ทดมาอีก1 10เห็นไหมคะได้2 10นะคะเราเขียนเลข2ที่หลัก10แบบนี้นะคะหรือแบบนี้ก็ได้18บวก7แล้วก็ตอบ25แล้วก็ทด1ด้วยนะคะอย่าลืมนะลูกนะเพราะฉะนั้น18บวก7มีค่าเท่ากับ25นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดมาเลยนะคะเขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบนะคะลูกแล้วหาผลบวกดังนี้เลยนะคะยกตัวอย่าง15บวก37 15บวก37เรามาดูขั้นตอนที่1เลยนะคะขั้นตอนแรกคือการบวกในหลักหน่วยนะคะ คือ5หน่วยบวกกับ7หน่วยเห็นไหมคะลูก5หน่วยบวกกับ7หน่วยเราได้12หน่วยใช่ไหมทีนี้เราจัดกลุ่มนะคะครบ10ได้1 10และ กับ2หน่วย เราใส่เลข2ในหลักหน่วยนะคะลูกและก็ทด1 10เนี่ยไปที่หลัก10นะคะแล้วก็เขียนเลข1ตรงนี้ข้างบนนะในหลัก10ด้วยนะคะขั้นตอนที่2นะคะเรามาดูกันเลยการบวกในหลัก10นะคะการบวกในหลัก10 1 10บวกกับ30เราได้40แต่ว่าเราอย่าลืมนะคะว่าเรามีอีก1 10เราต้องบวกเข้าไปด้วยเป็นเท่าไหร่คะ เป็น50นะคะ50ทีนี้เราเขียนเลข5เนี่ยในหลัก10แบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้น15บวก37มีค่าเท่ากับ52เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ58บวก29 58บวก29เรามาดูขั้นตอนที่1เลยนะลูกขั้นตอนที่1คือการบวกในหลักหน่วยนะคะ8หน่วยบวกกับ9หน่วยนะคะได้17หน่วยเห็นไหมคะ เราจัดกลุ่มนะคะครบ10ได้1 10แล้วนะคะ ได้1 10ก็คือเป็น17 17ได้1 10กับอีก7หน่วยเราเขียนเลข7เนี่ยในหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วก็ทด1 10ไปที่หลัก10เขียนเลข1ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะข้างบนนะลูกนะเวลาเราทดข้างบนนะคะขั้นตอนที่2การบวกในหลัก10นะคะก็คือ50บวกกับ20เราได้70แล้ว ทีนี้อย่าลืมนะคะว่าเรายังมีอีก1 10อย่าลืมบวกเข้าไปด้วยเป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น80นะคะเพราะฉะนั้นเราเขียนเลข8นะคะเราเขียนเลข8ในหลัก10ตรงนี้ได้เลย หรือ เราทำแบบนี้ได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้วิธีการแสดงวิธีทำแบบนี้นะคะ58บวก29มีค่าเท่ากับ87นั่นเองนะคะ มาเลยนะคะตัวอย่างถัดมานะคะ6บวก46นะคะ6บวก46นะอันนี้เป็นตารางเป็นตัวอย่างแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยหลัก10เหมือนเดิมนะคะ6บวก16ขั้นตอนที่1เลยแล้วกันนะคะขั้นตอนที่1คือการบวกในหลักหน่วยก่อนเห็นไหมลูกเอา6หน่วยบวก6หน่วยเห็นไหมคะเราได้12หน่วย ทีนี้เราจัดกลุ่มเนี่ยครบ10ได้1 10แล้วใช่ไหมคะกับ2หน่วยเขียน2ในหลัก10เหมือนเดิมเลยและก็ทด1 10ไปที่หลัก10นะคะแล้วก็เขียนเลข1ในหลัก10ตรงนี้ด้วยข้างบนนะคะขั้นตอนที่2การบวกในหลัก10การบวกในหลัก10นะคะคือเอา40เห็นไหมคะ40มา บวกกับจำนวน1 10ที่ทดเอาไว้เห็นไหมคะเพราะว่าตรงนี้ นะคะเป็นตัวตั้งมีแค่หลักหน่วยหลักเดียวนะคะไม่มีหลัก10นะก็เท่ากับ0ไปเลยนะคะ40บวกกับ1 10เป็น50เราเขียน5ในหลัก10แบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ที่เราใช้กันเป็นประจำนะลูกนะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์6บวก46มีค่าเท่ากับ52ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแสดงวิธีทำโดยที่มีแค่ประโยคสัญลักษณ์การบวกแบบนี้นะคะขอยกตัวอย่าง35บวก48นะคะลูก35เนี่ยเป็นตัวตั้ง48เป็นตัวบวก เรามาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกคือ35บวกด้วย48แบบนี้นะคะบวกด้วย48เหมือนเดิมนะคะใช้วิธีการเดิมคือมี2ขั้นตอนหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลัก10บวกหลัก10นะคะขั้นตอนที่1ก็คือเอา5บวก8เห็นไหมคะมีค่าเท่ากับ13เห็นไหมคะมีค่าเท่ากับ13เราจัดครบ1 10แล้วใช่ไหมคะใส่เลข3ที่หลักหน่วยและ ทด1 10ที่หลัก10แบบนี้นะคะขั้นตอนที่2 30บวกกับ40เราได้70แล้วใช่ไหมคะและอย่าลืมบวกอีก1 10นะคะมีค่าเท่าไหร่คะลูกมีค่าคือ80นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ83นะคะทำแบบนี้เลยง่ายนิดเดียวเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาสรุปง่ายๆนะคะลูก การบวกจำนวน 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 นะคะ มีการทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบเนี่ย เมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวน 2 หลักนั่นเอง นะคะ วันนี้ขอฝากการบ้าน วันนี้การบ้านมี 2 หน้านะคะ ลูกมี 2 หน้า คือหน้า 26 และ 27 หน้า 26 จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เติมผลบวกนะคะ นักเรียนก็ใส่ผลบวกนะคะ หลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยให้ใส่ตัวใส่คำตอบให้ตรงหลักหน่วยด้วย แล้วก็หลักสิบให้ตรงหลักสิบ แต่ถ้ามีทดก็ใส่ทดมาให้ครูบุ้งด้วยนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเนาะอย่าลืมขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ